อยากข้าวโพดแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลง แดดอ่อนๆพาพี่น้องเลาะฮั้วเลาะสวนจ้าสวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคนจ้า พาชมบรรยากาศยามมื้อแลงจ้าพี่น้องพาชมป่าข้าวโพด อยากแล้วอยากแล้ว <laughs> แต่ว่าข้างล่าง ข้างล่างปลูกทีหลังแต่เขาได้รับแสงแดดแบบพอเพียงเขาก็เลย แบบว่าอายุการเก็บเกี่ยวก็จะเร็วกว่านี้จ้ะพี่น้อง ข้างล่างใกล้สิพอได้กินแล้วจ้ะพี่น้องใกล้สิพอได้กินแล้ว แต่ข้างบนนี่เพราะว่าเขารับแสงบ่พอปานใดจ้ะพี่น้อง กะฝักกะ จะบ่ใหญ่ปานใดบ่คือข้างล่าง แต่ว่ามะเขือเทศกะถือว่า ถือว่าอุดมสมบูรณ์จ้ะ มะเขือเทศ ดกดีอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าก็สิมีเน่าแน่เนาะก็แมลงวันทองจ้ะ แมลงวันทองมันก็ปลูกแบบปลอดสารก็ แมลงวันทองก็ กินนำแน่แต่ว่าขึ้นบนซุ้มไปละจ้ะพี่น้อง ขึ้นไปบนซุ้มละ ก็ถือว่าได้ ผลผลดีอยู่จ้ะก็ถือว่าได้ผลดีอยู่สำหรับการปลูก แบบผสมผสานคือซุ้มนี้ก็คือ มีบวบแล้วก็สิมี มะเขือเทศ ข้าวโพดก็มะเขือเทศนี่ถือว่าโอเคจ้ะเพราะว่าเขาชอบ เขาชอบเฟื่อยจ้ะชอบเฟื่อยแล้วก็ชอบขึ้นซุ้มจ้ะพี่น้อง ก็เลยถือว่าโอเคจ้ะ ก็ถือว่าเฮาปลูกแบบ ผสมผสานได้ประโยชน์ อันสูงสุดในพื้นที่เฮาก็แล้วกันจ้ะพี่น้อง ได้กินแน่บ่ได้กินแน่ แต่ว่าก็ได้ผล บวบนี่ก็ถือว่าได้ ก็สิอยู่ได้ดนได้อยู่ได้โดนคือกันจ้ะพี่น้องอยู่ได้โดนคือกันกับปลูกลงดินนี่แหละสำหรับพี่น้องที่เคยถามแม่ลำไพมาเนาะจ้ะพี่น้องว่า บวบนี่ปลูกใส่กระถางสิอยู่ได้โดนบ่บุ้ยเบิ่งมะเขือเทศภูมินี้ได้จ้ะพี่น้อง มันสิมีหลากหลายสายพันธุ์จ้ะมะเขือเทศของแม่ลำไพสิแม่ลำไพสิเอามาปลูกแบบผสมผสานแบบนี้หลากหลายสายพันธุ์ตัวนี้ค่อนข้างที่ อันนี้สีดาจ้ะพี่น้องแต่ว่าพันธุ์สีดาอยู่แต่ว่าสิแบบว่า คนละ คนละสายพันธุ์นะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง กะหมากดกดีจ้ะพุ่นเพิ่นขึ้นซุ่มไปได้จ้ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นขึ้นซุ่มแบบนี้เพิ่นสิอยู่ได้โดนจ้ะ เพิ่นจะอยู่ได้โดน อันนี้ฝักหอมแม่ลำไพสิเก็บไว้ถ้าเอาเมล็ดพันธุ์จ้ะ เมล็ดพันธุ์ก็ค่อนข้างหายากแล้วก็ได้น้อยจ้ะพี่น้องเนื้อเนื้อๆคล้ายๆกับฟักทองจ้ะพี่น้องแม่ลำไพเลยชอบ ชอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เพิ่นเป็นลูกดกจ้ะพี่น้องเพิ่นสิเป็นหน่วยดก หน่วยดกดีแล้วก็ทนพร้อม ซึ่งก็ปลูกง่ายจ้ะ พันธุ์นี่แม่ลำไพว่าเพิ่น <coughs> เพิ่นปลูกง่ายเด้ ปลูกทิ้งไว้บ่ค่อยได้ดูแลบ่ค่อยได้สนใจคือปลูกทิ้งไว้ธรรมชาติก็ได้กินเด้จ้ะพี่น้องนี่ สายพันธุ์นี่เป็นตาหามาปลูกจ้ะฟักหอม เพราะว่าแม่ลำไพเคยปลูกปีที่แล้วก็ปลูกทิ้งไว้อยู่อยู่ได้เป็นปีเลยจ้ะพี่น้องทิ้งไว้ ทนแล้งขนาดเลย แล้งก็บ่ตุย <coughs> อันนี้แม่ลำไพก็ไว้แต่เก็บเมล็ดพันธุ์จ้ะ เบิ่งแม่ลำไพไปขอ ขอเพิ่นมา เคี่ยมันแก้วบ่ทันได้ปลูกอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิไว้เก็บเมล็ดพันธุ์จ้ะแม่แม่ลำไพสิเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้เฮ็ดเฮ็ดเป็นอันแปลงผักไฮโด แตงแม่ลำไพกำลังสิติด ติดดอก ติดหมาก ติดลูกน้อยจ้ะพี่น้อง ตบแต่งออกให้เมื่อวานจ้ะพี่น้องตบแต่งคือ แต่งใบใบข้าวโพดเขาออก เพื่อให้ เพื่อให้แสงเขาส่อง เขาส่องถึงจ้ะเพื่อให้แสงเขาส่องถึงราก รากพืช เพื่อ สิบ่ได้เป็นที่หลบซ่อนของพวก หนอนแมลงต่างๆ เพื่อเราสิได้หาพวก หนอนพวกแมลงจริงๆแล้วปลูกข้าวโพดช่วงระยะน้อยๆมาถึง ซึ่งระยะที่เขาเป็นต้นน้อยอยู่นี่คือ ปัญหาหลักๆก็คือ หนอนจ้ะพี่น้องเบิ่ง สังเกตถ้าถ้ามีแบบนี้คือ หากำจัดออกเอาจ้ะพี่น้องเก็บออกเอาจ้ะเขาก็สิมีแค่ต้นละตัวก็คือเอาออกแล้วก็แล้ว แปลงที่แม่ลำไพเคยปลูกก่อนนี่ก็ ก็เป็นคือกันจ้ะมีคือกันจ้ะหนอนมีตั้งแต่เริ่มเพาะเพาะเมล็ดเลยจ้ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าอยากให้แม่ลำไพสอนวิธีปลูกข้าวโพดเดี๋ยวแม่ลำไพไปหาเมล็ดพันธุ์ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องนะ แม่ลำไพไปหาเมล็ดพันธุ์ก่อน ตัวนี้ใกล้สิได้กินแล้วเพราะว่าแสงเขาได้รับแสงอย่างเต็มที่จ้ะพี่น้องเขาอยู่แบบโล่งๆเนาะ อ่าข้างบนปลูกก่อนกันก็ลื่นกันประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้สิได้กินก่อนแล้วจ้ะพี่น้อง สิได้กินแล้ว ตัวนี้จะได้กินแล้วเพราะว่านี่ กระปลูกพอได้อยู่ได้กินจ้ะพี่น้องก็ได้กินได้กินอิ่มกินเต็มพอสมควรอยู่ได้จ้ะพี่น้อง <laughs> ปลูกไว้สองแถวสามแถวนี่ ซื้อมาซองหนึ่ง ห้าสิบบาทได้กินหลายเติบอยู่จ้ะพี่น้องดีกว่าซื้อเพิ่นกินเนาะ นี่ ตัวนี้แห้งแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ตัวนี้แห้งแล้วอีกประมาณจัก นี่เห็นบ่ใกล้สิได้กินแล้วจ้ะพี่น้องเป็นฟักดีขนาดได้จ้ะพี่น้องนี่ เป็นฟักดีดีเด้นี่ ใกล้สิได้กินแล้วจ้ะ กะ ลงทุนซื้อเมล็ดพันธุ์มาห้าสิบบาทก็ ถือว่าโอเคจ้ะได้กินหลายเติบอยู่จ้ะพี่น้องพุ่นคันแม่นขายเพิ่นสิขาย คันเป็นข้าวโพดน้อยแบบนี้เพิ่นสิขายอยู่ห้าฝักยี่สิบบาท ประมาณนี้จ้ะพี่น้องห้าฝักยี่สิบบาท <laughs> แต่ว่าแม่ลำไพบ่ขายดอก <laughs> นอกจากเพิ่นสิมาขอซื้อเนาะเลยตูนเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากเพิ่นอยากก็ได้แบ่งกันกินคือเก่าจ้ะพี่น้อง <laughs> ไว้แต่หักต้มมื้อละ ฝักสองฝักจ้ะพี่น้อง นานๆที่ปีหนแม่ลำไพสิได้ไล่เบิ่งพริกต้นนี้แม่ลำไพเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้ให้ เขากำลังติดดอกออกผล ออกหมากดกเลยจ้ะพี่น้องก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังให้มากมายดอกจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพก็ใส่น้ำหมักที่แม่ลำไพเฮ็ดไว้นั่นน่ะอันน้ำหมักขี้ควายก็แล้วก็น้ำหมักอ่าจุลินทรีย์ น้ำเซาข้าวที่แม่ลำไพเฮ็ดไว้นั่นน่ะเอามาฉีดพ่นจ้ะพี่น้องเอามาฉีดพ่น ถ้าผู้ใดติดตามแม่ลำไพมาก็สิเห็นเนาะจ้ะพี่น้องว่าแม่ลำไพเคยให้สูตรไว้จ้ะเฮ็ดสูตรเฮ็ดน้ำหมัก ขี้ควายแล้วก็เฮ็ดไอ้น้ำหมัก อัน จุลินทรีย์ น้ำเซาข้าวจ้ะพี่น้องก็เข้าหาเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องอยู่ในคลิปในคลิปยาวแม่ลำไพนั่นล่ะ ถ้าผักเขา ถ้าผักเขาสมบูรณ์ ก็สิบ่ค่อยมีโรคแล้วก็มีหนอนมีแมลงเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสิ่งสำคัญที่แม่ลำไพบ่ขาดในหัวในสวนก็คือปูนขาวหลายๆคนสงสัยเพราะว่าแม่ลำไพหลายคลิปแม่ลำไพสิโรยสิหว่านปูนขาวแล้วบางคลิปแม่ลำไพก็สิบ่ได้เว้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่ได้เว้าเพราะว่าแม่ลำไพก็เคยเฮ็ดคลิปยาวลงอยู่ว่า อ่า ไอ้สรรพคุณของปูนขาวนี่คือเขาแก้หยังโรยเพื่อหยังป้องกันหยังประมาณนี้แม่ลำไพก็เลยบ่ได้เว้าจ้ะพี่น้องก็เลยแค่โรยๆๆไปแล้วก็เออเอาเพลงเอาหยังลงไปปกติจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพสิขาดบ่ได้ก็คือปูนขาวแม่ลำไพสิหว่านหว่านไปเลยจ้ะพี่น้องหว่านไป ตามใบผักเฮานี่ล่ะหว่านไปโรยไปเลยเพื่อหยังเพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเพื่อปรับสภาพดินเป็นกรดเป็นด่าง โดยเฉพาะผู้ที่เฮ็ด เฮ็ดเกษตรอยู่ในหมู่บ้านใช้น้ำประปาหมู่บ้านคือแม่ลำไพสิมีสารคลอรีนจ้ะพี่น้องสิเฮ็ดให้ผักตกโรคได้ง่ายแม่ลำไพเคยเจอแต่ช่วงมาเฮ็ดใหม่ๆก็เจอมาแล้วจ้ะแต่ว่าก็แก้ได้ด้วยตัวนี้แหละจ้ะพี่น้องแม่ลำไพก็บ่ได้แก้ด้วย บ่ได้ซื้อยาซื้ออิหยัง มาใส่แม่ลำไพสิบ่เฮ็ดเกษตรแบบตามกระแสที่ว่า เขาโปรโมตขาย ยาแก้โรคเชื้อราแก้โรคอิหยังต่างๆแม่ลำไพสิบ่เอามาใส่สิบ่เคยซื้อมาใส่เลยจ้ะพี่น้องตั้งแต่เฮ็ดเกษตรมา แล้วก็ผงนั่นผงนี่ที่ว่าราคาแพงๆปุกละสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยแม่ลำไพบ่กล้าซื้อจ้ะ เว้าตรงๆเลยจ้ะพี่น้องว่าแม่ลำไพบ่กล้าซื้อมาใส่อีหลี <laughs> แม่ลำไพสิใช้วิธีธรรมศาสตร์จะใช้วัสดุที่เฮามีนำหัวนำสวนของเฮานี่ล่ะ ที่เพิ่นว่าปลอดสารปลอดสารเป็นเป็นแบบอินทรีย์แม่ลำไพ <laughs> เว้าตรงๆก็คือแม่ลำไพก็บ่ค่อยเชื่อจ้ะพี่น้องบ่ค่อยเชื่อมันเป็นได้ไปได้ยากจ้ะพี่น้องมันเป็นไปได้ยากแม่ลำไพก็สิใช้แบบวิธีธรรมศาสตร์ของแม่ลำไพเบิ่งยอดมะเขือแม่ลำไพจ้ะพี่น้อง อวบอัวใหญ่คือนี่ นี่ถ้าอยากให้เขาต้นงามต้นอัวต้นใหญ่แบบนี้ให้งามแต่ที่แรกคือกระตุ้นต้นกระตุ้นใบเขาเอาต้นเขาเอาใบเขาซะก่อนแต่ที่แรกเฮาก็ใส่แค่ ปุ่นปุ๋ยคอกใส่ใส่ปุ๋ยขี้งัวกับขี้ขี้ควายนี่จ้ะพี่น้อง หรือว่าขี้ขี้หมูก็ได้ แม่ลำไพใส่ขี้ควาย แต่ว่าแม่ลำไพสิบ่ค่อยนิยมขี้งัวจ้ะพี่น้องเพราะว่าขี้งัวนมเนาะขี้งัวนมเพิ่นสิเพิ่นเพิ่นสิเข้มจ้ะพี่น้องเพิ่นสิเข้มแม่ลำไพสิบ่ใส่แม่ลำไพสิใส่ขี้ควายจ้ะพี่น้องจะใส่ขี้ควาย ใส่เทเดียวจ้ะแม่ลำไพสิใส่ฝุ่นเทเดียวต่อจากนี้ก็คือใส่ปุ๋ยแค่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าสองถึงสามอาทิตย์ต่อครั้งจ้ะพี่น้องช่วงเฮาได้กินหมากแล้ว ปุ๋ยมันก็เป็นอาหารเสริมของพืชอีกอย่างหนึ่งที่พืชเขาก็ต้องการคือคนเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องเสริมให้เขาบ้าง แต่ว่าถ้าเฮามีปุ๋ยคอกหลาย แต่ถ้าเฮาใส่หลายเขาจะงามใบก็เลยบ่แนะนำว่าให้ใส่หลายจ้ะพี่น้องถ้าเฮาอยากได้หมากได้หน่วยก็ อ่าใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้านั่นจ้ะพี่น้องเอาปุ๋ยสูตรสิบห้าใส่จ้ะพี่น้อง นับจากนี้ไปคือแม่ลำไผ่สิงดงดปุ๋ยคอกแล้วใส่ให้แค่เดียวเท่เดียวนึงจ้ะพี่น้องนี่ใส่เท่เดียวนึง ก็งามเบิ่งทั่วแม่ลำไผ่ก็ใส่อันละกำละกำ ก็ เริ่มใบพื้อได้บัดนี้พี่น้องเริ่มงามได้บัดนี้แม่แม่ลำไผ่บ่บ่อยากให้เพิ่นงามจ้ะพี่น้อง แม่ลำไผ่บ่อยากให้เพิ่นงามงามใบ <laughs> แต่ว่าเพิ่นงามใบเพิ่นก็สิหน่วยใหญ่หน่วยยาวแต่ว่าก็บ่อยากให้งามใบจ้ะปกติแล้วแม่ลำไผ่สิปลูก ปลูกของปลูกผักสิบ่ค่อยให้เน้นให้เน้นงามต้นงามใบสิให้เป็นหมากหลายกว่า นี่แหละถ้าใส่ถ้าใส่ปุ๋ยคอกเขาจะเขาจะงามใบแบบนี้คือ กะหล่ำหรือว่าผัก ผักกาดดอก ผักกะหล่ำดอกของแม่ลำไผ่เห็นบ่ ผักกะหล่ำดอกอันนี้กะหล่ำ กะหล่ำสิงามช้ากว่าจ้ะพี่น้องนี่ กะหล่ำจะงามช้ากว่ากะหล่ำดอกจะได้กินเร็วก่อนจ้ะพี่น้อง กะหล่ำดอกตัวนี้จะได้กินใกล้จะได้ใกล้จะเป็นดอกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่เขางามขึ้นเต็มเต็มที่นี่เขาก็เป็นดอกแล้วนี่เห็นบ่ แม่ลำไผ่ก็สิหาพยายามหามาลง มาลงอีกจักจักจักรุ่นสองรุ่นอยู่จ้ะพี่น้อง แม่ลำไผ่รู้สึกว่า ถูกสเปคแม่ลำไผ่ขนาด ผักกะหล่ำดอก <laughs> เขางามเร็วจ้ะพี่น้องงามเร็ว ถ้างามเร็วแล้วก็ดอกใหญ่แม่ลำไผ่ชอบปลูกกะหล่ำดอกแล้วก็บรอกโคลีจ้ะพี่น้อง บรอกโคลีบรอกโคลีแม่ลำไผ่ก็ชอบปลูกแถวนี้จะเป็นบรอกโคลีจ้ะพี่น้องนี่ตัวนี้จะเป็นบรอกโคลีบรอกโคลีถ้าถ้าเขาต้นงามต้นใหญ่เขาก็หัวใหญ่ช่วงนี้แม่ลำไผ่ใส่ปุ๋ยคอกไป ใส่ปุ๋ยคอกไปสองรอบใส่ตั้งแต่มือปลูกที่แรกแล้วก็ใส่มือนั่นอีกรอบนึงก็คือแล้วแล้วจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ถ้าเขาได้ปุ๋ยคอกถ้าเขาได้ปุ๋ยขี้ควายขี้งัวเขาก็สิงามแบบนี้นะจ้ะพี่น้อง งามแล้วก็สิหัวใหญ่ แต่ก็งดแล้วคือแม่ลำไผ่งดให้งดให้อ่าปุ๋ยคอกแล้ว ถ้าอยากได้หัวใหญ่อีกกว่านี้ก็คือ ถ้าเริ่มเขาเห็นดอกเขาพอจ่อออกมาก็คือเฮาเอาปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าใส่อีกกระตุ้นเอาให้เขาดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นบรอกโคลีจ้ะพี่น้อง บรอกโคลี ปลูกง่ายคือกันจ้ะบรอกโคลี บรอกโคลีกับกะหล่ำดอกแม่ลำไพว่าปลูกง่ายกว่ากะหล่ำ กะหล่ำหัวธรรมดาแม่ลำไพปลูกยากเพราะว่าแม่ลำไพว่าเพิ่น เพิ่นแบบว่ารักษาหนอนยากจ้ะพี่น้องหนอนชอบจ้ะหนอนชอบแต่ว่าตัวนี้ ถือว่าหนอนบ่ค่อยบ่ค่อยชอบปานใดจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ห่อเนาะ กะหล่ำนี่ถ้าเพิ่นห่อ พริกแม่ลำไพก็เพิ่งให้ปุ๋ยไปมื้อเดียวกันจ้ะพี่น้องนี่เพิ่งให้ปุ๋ยอันนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยง จะเป็นพริก พริกกะเหรี่ยงจ้ะพี่น้อง ถั่วลันเตาจ้ะถั่วลันเตาถ้าปลูกช่วงหน้าหนาวจั่งซี้สิได้กินอยู่จ้ะพี่น้องได้กินอยู่ถั่วลันเตาแต่ว่าถ้าถ้าพ้นหน้าหนาวไปแล้วคือ หนอนน้อยชอบหลายจ้ะพี่น้องหนอนน้อย เขามักหลายกับถั่วลันเตา อันนี้แม่ลำไพก็เพิ่ง ตัวนี้จะเป็นคะน้าฮ่องกงหรือว่าคะน้าเห็ดหอม คะน้าเห็ดหอมกับคะน้าฮ่องกงอันเดียวกันจ้ะพี่น้อง นี่ บางคนเพิ่นก็สิเอิ้นคะน้าฮ่องกงแต่ว่า ในซองเพิ่นสิว่าคะน้าเห็ดหอมแต่ว่าบางคนเพิ่นสิเอิ้นคะน้าฮ่องกง ต้นใหญ่ลำใหญ่บ้านแม่ลำไพเพิ่นมักมักจ้ะพี่น้องสุดเขตแดนแล้วจ้ะพี่น้องสุดเขตแดนแล้วแม่ลำไพเบิดหม้องไปแล้ว <laughs> แม่ลำไพหมดหมดหม้องไปแล้วมีแต่สิไปวนขึ้นไปข้างบน ไปเฮ็ดแบบใส่กระถางแล้วก็แขวนจ้ะพี่น้อง <laughs> หาหาที่แขวนจ้ะพี่น้องหาที่แขวนเบิดหม้องไปแล้วจ้ะ เหลือตรงที่ว่าแม่ลำไพรื้อบ้านออกยังบ่ทันได้ถมรอ รอสะเอาดินมาถมซะก่อนแม่ลำไพไว้ถ้าปลูกมะละกอเพาะมะละกอไว้หลายแล้วจ้ะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นแตงกับ อ่า ผัก คะน้าฮ่องกงจ้ะ แตงกำลัง ตัวนี้จะเป็นแตงขาวจ้ะพี่น้อง ดินตรงนี้ปล่อยถิ่มไว้เป็นสิบปีแล้วจ้ะพี่น้อง ดินนี่ถือว่าแม่นแม่นแม่ลำไพบ่ใส่บ่ใส่ปุ๋ยก็งามจ้ะพี่น้อง <laughs> ดินตรงนี้เพราะว่าดินตรงนี้ปล่อยถิ่มไว้มา ถิ่มไว้เป็นสิบปีแล้วแต่ว่าสิ่งที่เจอสิ่งที่ สิ่งที่อ่า ที่แม่ลำไพเจอปัญหาก็คือ เชื้อราจ้ะพี่น้องเป็นโรเป็นโรคเป็นเชื้อโรคเป็นเชื้อรา สิเป็นใบขูดใบด่างใบหงิกใบงอกับผักเฮาหลายๆชนิดที่แม่ลำไพก็เลยป้องกันไว้ด้วยการ โรยปูนขาวจ้ะพี่น้องที่แม่ลำไพโรยนั่นล่ะที่พี่น้องสงสัยเนาะที่แม่ลำไพโรยแม่ลำไพสิหว่านไปนำ หว่านไปเบิดเลยจ้ะพี่น้องหว่านไปนำหัวนำสวนเลย ซื้อมาเทื่อละสองโลสามโลแม่ลำไพสิหว่านไปเบิดเลย ถ้าหว่านยามมื้อแลงสิค้างคืนไว้ยามมื้อเช้าเราก็มารดน้ำล้างออกตามปกติจ้ะบ่เป็นหยังเขาบ่เป็นอันตรายกับพืชเด้อจ้ะพี่น้องถ้าพี่น้องมาเห็นไร่นี้ก็ อ่า แม่ก็สิแนะนำไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะถ้ามาเห็นไร่ก็สำหรับปูนขาวบ่มีอันตรายกับพืช เฮาหว่านเพื่อปรับสภาพดินเกษตรกระทรวงเกษตรเพิ่นก็แนะนำให้ ปูนขาวหรือว่าโดโลไมต์จ้ะพี่น้องสำหรับการป้องกันเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็ ปรับสภาพดิน เพิ่นสิแนะนำให้ใส่แบบนี้ตลอด แม่ลำไพก็เลยติดติดนิสัยใส่แบบนี้มาตลอด แม่ลำไพก็เลยใส่มันได้ผลกะบ่ได้สรรหาแนวอื่นจ้ะพี่น้องมารักษามาแก้ บ่ได้สรรหาอ่ายาราคาแพงๆจ้ะพี่น้อง เอาแบบนี้ก็พอแล้วจ้ะอยู่แล้ว อยู่ได้แล้วจ้ะ สำหรับปูนขาวรักษาป้องกันเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็ปรับสภาพดิน ถ้าเราใส่อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆคืออาทิตย์ละเที่ยสองอาทิตย์ต่อเที่ยอย่างบ่ได้ก็สองอาทิตย์ต่อเที่ยนี่ คือบ่เจอดอกจ้าปัญหา ปัญหาเชื้อโรคเชื้อราปัญหาโรคใบกูดใบด่างใบหงิกใบงอสิบ่ค่อยพ้อบ่ค่อยเจอได้จ้าพี่น้องมันสิปลอดโรคไปเลย สอใสดีผักเฮาจ้าพี่น้อง สำหรับไร่นี้แม่ลำไพค่ะ คงสิขอลงไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะพาพี่น้องชมหัวชมสวนเพื่อเป็นแรงบันดาลใจจ้าพี่น้อง หลายๆผู้หลายๆคนกำลังเริ่มเฮ็ดจ้าพี่น้องนี่ ที่แม่ลำไพหว่านเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แปลงที่แม่ลำไพหว่านแล้วคนก็สงสัยกันจ้าพี่น้องแม่ลำไพป้องกันจ้าช่วงแม่ลำไพเอามาลงใหม่ๆเพิ่นเป็นโรคจ้า แม่ลำไพปลูกใส่กระถางไว้เพิ่นเป็นโรคใบด่าง ส่วนมากเพิ่นจะเป็นโรค อ่าโหระพานี่ ส่วนมากเพิ่นจะเป็นโรคใบด่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะเป็นเชื้อโรคเป็นเชื้อราเป็นไวรัส แม่ลำไพก็หว่านไว้จ้าพี่น้องเพื่อป้องกันป้องกันไว้ก็ ถือว่าโอเคจ้ะมันอยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่าแม่ลำไพเคยแก้โดยวิธีนี้ก็แก้โดยวิธีนี้ด้วย วิธีนี้ตลอดมาจ้ะพี่น้อง สงสัยหยังหรือว่า อยากได้วิธีใดถ้าแม่ลำไพมีประสบการณ์จากตรงนั้นแม่ลำไพก็สิเฮ็ดคลิปลงให้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สามารถ ตั้งคำถาม เอาคำถามไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ใต้ไลฟ์สดของแม่ลำไพได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ สามารถถามเข้ามาได้จ้าพี่น้องถ้าแม่ลำไพตอบได้หรือว่าแม่ลำไพสามารถแชร์ประสบการณ์ได้แบ่งปันได้แม่ลำไพก็สิแบ่งปันจ้าพี่น้อง บ่ได้หวงจ้าวิชา ผู้ใดขยันผู้นั้น มีอยู่มีกินจ้าพี่น้อง มีอยู่มีกินมีซื้อมีขายประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปได้หลายเติบจ้าพี่น้องปลูกอยู่ปลูกกิน ได้กินอาหารที่ปลอดภัยสำหรับไร่นี้แม่ลำไพก็สิขอลงไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ลำไพด้วยดีเสมอมาจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ